สวัสดีครับ เมื่อวานเห็นข่าวที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือที่เรียกว่ากกร.ซึ่งประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และก็สมาคมธนาคารไทย เขาได้ประชุมสุมหัวกันถึงเรื่องผลกระทบที่จะเกิดจากโรคระบาดโควิด ในด้านของการจ้างงานในประเทศเราก็ต้องสะดุ้งละ เพราะว่าพวกท่านประเมินกันออกมาดังนี้ครับ ว่าในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี่ไทยเราจะมีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณกว่า7ล้าน1แสนคนครับ ไอ้หยา อันนี้ไม่ได้พูดให้ตระหนกตกใจนะฮะ แต่เป็นคาดการณ์ที่มีพื้นฐานมาจากนายจ้างคนทำธุรกิจคนปล่อยกู้ตัวจริง พวกเรารู้จะได้เตรียมตัวระมัดระวัง หาทางหนีทีไล่นะฮะ พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าครับ แรงงาน 7 อาชีพที่น่าห่วง และก็มีแนวโน้มว่าจะต้องตกงานแน่ๆ ก็คือ 1. พนักงานในธุรกิจด้านบันเทิงครับ คราวนี้เราจะบันเทิงไม่ออกนะฮะ เพราะว่ากว่า 60,000 คนจะถูกเลิกจ้าง ใครอยู่ในวงการนี้เตรียมตัวครับ อาชีพที่ 2 ก็คือพวกพนักงานในร้านอาหาร ไล่ไปตั้งแต่บอยเด็กเสิร์ฟกัปตัน PR กุ๊กผู้ช่วย คนล้างจานพนักงานโบกรถ ไปจนถึงร้านเล็กร้านน้อยตามข้างทางเพิงหมาแหงนหาบเล่รถเข็นโต้รุ่ง อันนี้จะหายไปจากระบบ ก็ประมาณ 250,000 คนครับ 3. พวกทำงานในร้านสปาเสริมสวยงานนวดในรูปแบบต่างๆ นี่ก็จะหายไปประมาณ 40,000 คนครับ ที่พูดนี่เป็นพวกในระบบนะฮะ ส่วนร้านที่อยู่นอกระบบ ซึ่งมันก็เป็นส่วนใหญ่ซะด้วย จะต้องตกงานอีก 200,000 คนครับ ในกลุ่มที่ 4 นี่ก็ไปแน่ๆ คือแรงงานในภาคธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทสวนสนุก ที่มีผุดกันเป็นดอกเห็ดในก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนั้นก็สอดรับกับกระแสการท่องเที่ยว ก็จำนวนกว่า 980,000 คนจะไม่ได้ไปต่อครับธุรกิจนี้จะมีหลายแห่ง จากปิดชั่วคราวในช่วงนี้ก็จะกลายเป็นปิดถาวรไปเลย หลายกิจการครับไปไม่รอดก่อนโควิดจะมาซะอีก เราก็คงได้เห็นเขาประกาศขายกันนับไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ คนที่เสี่ยงตกงานในกลุ่มที่ 5 ก็คือแรงงานในศูนย์การค้าค้าส่งค้าปลีก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าไซส์เล็กก็ตาม คนกลุ่มนี้กว่า4ล้าน2แสนคนฮะจะต้องหางานใหม่แล้วครับ เพราะจะเหลือธุรกิจอยู่แค่ไม่กี่รายและถึงแม้ธุรกิจนั้นจะยังพอประคองตัวเองได้ เขาก็จะต้องลดค่าใช้จ่าย นั่นก็คือลดคนนั่นเองล่ะครับ 6. คนงานในธุรกิจก่อสร้างกว่า1ล้านคน รวมถึงอสังหาริมทรัพย์อีกเกือบ 80,000 คนครับ ก็จะโดนโควิดกวาดลงทะเลแล้วฮะ 7. คนงานในกิจการสิ่งทอ 200,000 คน นี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งความจริงธุรกิจนี้ก็จะไปไม่ไปแหล่มาตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับ ทั้งปัญหาค่าแรงสูงกว่าประเทศอื่น แล้วก็โดน AI แย่งงานเอาซะอีก ที่ผมเอามาเล่าต่อนี่ก็อยากให้พวกเราคนที่อยู่ในข่ายนี้ หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรักใคร่มีปัจจัยเสี่ยง คงต้องตั้งสติแล้วก็เตรียมตัวหาทางออกแต่เนิ่นๆนะฮะ สัญญาณเตือนน่ะส่งมาหลายครั้งแล้ว ชีวิตเราต้องเดินหน้าอย่าประมาทนะครับ ทุกวันขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์